กราบสวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว รถหางลากเมืองทองการ์เด้นนะครับ วันนี้ก็รีวิวกันตามสายฝนเลยนะครับ วันนี้เรา test ไฟให้ดูไม่ได้นะครับโอ้ฝนตกหนักมาก อันนี้ก็จะเป็นหางลากขนาด4 เมตรนะครับ ความยาว 4 เมตร กว้างประมาณเมตร กว้างประมาณ 2 เมตรครับ เป็นระบบเพลา2เพลาพร้อมชุดแหนบ แล้วก็ระบบเบรกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดได้2หน้าต่างครับ พร้อมงานสติ๊กเกอร์สวยๆ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้างหน้าจะมีพื้นที่ไว้ใช้สอยได้นะครับ เดี๋ยวเราลุยฝนไปให้ดู ด้านข้างจะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับ รีวิวกลางสายฝนกันไปเลยครับ เพิ่งนี้ป่วย โอเคนะครับ ขอบคุณทีมงานนะครับ ที่ผลิตผลงานดีๆให้กับลูกค้าจำแบรนด์นี้ไว้นะครับ TKS Service Garage นะครับ มาดูด้านในนะครับ ด้านในนะครับ มีระบบ เบรกเกอร์กระดูดกระช็อตให้มีปลั๊กรอบจุดนะครับ พื้นลายกันลื่นสแตนเลสนะครับ ครับ นี่เรากำลังล้างครับเรื่อง โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ฝากผลงานด้วยนะครับ <coughs> TKS Service Garage ครับผม